โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะสวัสดี FC น่ารักและ FC ที่ใจกันทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะตอนแรกก็ กะจะไม่ทำคลิปนี้ละนะครับนะแต่พอดีว่าผมเพิ่งมีเวลาว่างนะครับนะก็เลยมาเลยทำซะหน่อยนะครับที่ผ่านมาก็อัดคลิป Blox Fruits นะครับนะ RV แล้วก็อะไรพวกนี้เนาะนะครับนะก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปไว้อะไรอาจารย์โทริยาม่านะครับนะผมเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนคลับ dragon ball นะครับนะผมชื่นชอบ dragon ball มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนะ dragon ball เนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีในวัยเด็กผม แล้วก็เป็นการ์ตูนที่ผมชอบที่สุดในใจผมตอนนี้นะครับนะแล้วก็ forever เลยด้วยซ้ำนะครับนะตลอดไปนะครับก็เนื่องด้วยในวันที่ผมเนี่ยนะครับเมื่อวานผมได้ไป งานรวมตัวนะครับแฟนคลับ dragon ball เพื่อรวมตัวไว้อะไรอาจารย์โทริยาม่าผู้แต่งหรือผู้เขียน dragon ball นะครับที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับนะก็ผมก็ได้ไปด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปเก็บมาให้ทุกคนได้ดูนะครับนะก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับนะผมก็ติดตาม dragon ball มาตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับนะแล้วผมเชื่อเลยด้วยซ้ำว่าคน gen ยุค 90 เนี่ยก็ติดตาม dragon ball มาด้วยเช่นกันนะครับนะแล้วผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าอาจารย์โทริยาม่าแกจะจากไปด้วยวัยเพียง 68 ปีนะครับนะซึ่งมันถือว่ายังเร็วไปสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับนะก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกโลกนะผมเองก็วันแรกนะครับนะวันแรกที่ผมรู้ข่าวผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำว่าเป็นอาจารย์โทริยาม่าจริงๆหรอนะครับนะเป็นอาจารย์อากิระโทริยาม่าจริงๆใช่ไหมนะครับนะเพื่อนผมแบบ ทักมาบอกว่าอาจารย์โทริยาม่าแกเสียแล้วนะครับนะผมก็ช็อกเลยนะตอนนั้นนะครับผมไปหาข่าวดูผมแล้วปรากฏว่าโอ้โหผมพูดไม่ออกจริงนะครับนะวันนั้นมันก็ผ่านมาเป็นเวลา1อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับนะที่อาจารย์โทริยาม่าแกจากนะครับวันแรกที่ผมรู้คือผมเปิดฟังเพลงของ Dragon Ball GT แล้วผมแบบว่าน้ำตาผมซึมเลยนะครับแล้วผมกั้นน้ำตาไม่อยู่จริงนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมนะครับนะตอนที่ฟังเพลง Dragon Ball GT คือแบบว่า ผมน้ำตาซึมนะครับนะแล้วมองคิดดูว่าอาจารย์โทริยาม่าแกไม่ได้อยู่นะครับนะแล้วไปฟังเพลง Dragon Ball GT คือกั้นไม่อยู่จริงไม่เคยเสียใจอะไรอย่างนี้มาก่อนจนกระทั่งรู้ข่าวว่าอาจารย์โทริยาม่าแกจากไปก็ด้วยความที่ว่ามันผูกพันมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วผมชอบแบบชอบมากๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยยังสะสมโมเดลแล้วก็พวก figure dragon ball อยู่เลยนะครับนะอันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาช่วง งานเกมนะครับงานเกมปี 2022 นะครับโกคูนี่นะแล้วก็มีของโกฮังอีกแล้วว่ายังไม่ได้เช็ดฝุ่นนะครับก็เลยไม่อยากหยิบมานะเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้นะครับแล้วเดี๋ยวหยิบมาเดี๋ยวฝุ่นเข้าจมูกเดี๋ยวจามนะครับก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะครับมาถึงอาจจะแบบว่ามีปล่อยฝุ่นเกาะไปบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีเอามาเช็ดดูบ้างนะครับก็คือต้องบอกเลยว่าผมไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับนะแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องร้องไห้เสียใจกับเรื่องนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันทำใจได้ยากจริงๆนะครับปกติไม่เคยร้องไห้อะไรอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปครับนะแต่ด้วยความที่มันผูกพันนะครับนะทำให้ผมกั้นน้ำตาไม่อยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปแล้วก็บรรยากาศนะครับที่ผมได้ไปร่วมไว้อาลัยอาจารย์โทริยาม่าที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับนะซึ่งจัดโดย แฟนเพจของ Dragon Ball Thailand นะครับแฟนคลับ Dragon Ball ประเทศไทยนะซึ่งผมติดตามเพจเนี้ยมานานมากนะครับแล้วเวลามีข่าวสารอัปเดตมังงะ Dragon Ball เนี่ยก็จะลงในนี้นะครับนะลงข่าว ในเพจนั่นแหละนะครับนะก็ขอบคุณนะครับนะพี่แอดมินนะครับที่จัดอีเวนต์นี้ขึ้นมานะครับนะถือว่าเป็นอีเวนต์ที่อบอุ่นมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันผมสร้างอัลบั้มไฮไลท์ใน IG ไว้นะครับนะซึ่งผมลงทั้งใน IG นะครับนะ IG แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับนะคือ Facebook เนี่ยถ้าเกิดใครติดตามผมใน Facebook ก็จะดูทันเมื่อวานนะครับนะแต่นี่ผมเปิดใน IG เพราะผมเพิ่งสร้างไฮไลท์ใน IG ไว้นะครับแล้วมันก็ผ่านมา1วันแล้วล่ะนะ อันนี้คือช่วงที่ชูบอลเกงกินะครับช่วงชูบอลเกงกินะชูมือขึ้นนะครับนะก็ถ่ายไว้ช่วงแรกครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศนี่คือต้องบอกว่าคนน่าจะเป็นร้อยคนได้นะครับนะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้คือแอดมินเพจเขาบอกให้ทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันตะโกนคำว่าอากิระนะครับนะซึ่งเป็นชื่อของอาจารย์เขานะครับนะ และอันนี้คือผมต้องบอกว่าอันนี้คืออบอุ่นจริงๆนะครับนะไอ story อันที่3นี้ก็คือเพลงชาลาเฮชาลาของ Dragon Ball Z นะครับ คือต้องบอกเลยว่าร่วมแรงร่วมใจกันร้องพร้อมกันมากนะครับและเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ร้องแทบจะเหมือนเป๊ะเลยนะครับนะนี่คือบ่งบอกได้เลยว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแฟน dragon ball ของแท้เลยนะครับนะร้องกันได้แทบจะทุกคนที่ยืนอยู่ณตรงนั้นและอันนี้ เป็นเพลง Dragon Ball GT เวอร์ชันภาษาไทยนะครับนะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยซึ่งก็แน่นอนครับแรงแทบจะไม่ตกจากเพลงชาลาเฮชาลาเลยนะครับซึ่งผมแบบเห็นแล้วแบบผมปลื้มมากนะครับปลื้มใจมากแล้วก็แบบรู้สึกอบอุ่นจริงครับที่ได้ไปร่วมยืนไว้อาลัยอาจารย์โทยาม่าอยู่ตรงนั้นกับแฟนๆ Dragon Ball นะครับ ก็ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ามีคนแต่งเป็นอะไรอ่ะมัดคอร์ดมาจินไอ <laughs> จอมมันบูอ้วนด้วยนะครับนะจะเรียกมาจินบูไงเพราะว่าส่วนใหญ่ฝรั่งเขาเรียกมาจินบูมาจินแปลว่าจอมมารใช่ไหมนะครับนะคือดูเวลาดู dragon ball ผมจะดูของฝรั่งส่วนใหญ่ไงแล้วมันติดนะครับนะจริงชื่อไทยเรียกว่าจอมมันบูนะครับแน่นอนครับผมก็ได้ไปถ่ายรูปแบบจอมมันบูด้วยนะครับแล้วจอมมันบูร่างอ้วนประมาณนี้นะแล้วก็รูปสุดท้ายนะครับนั้นรูปสุดท้ายนี้อันนี้ผมเอามาจากอีกมุมนึงนะครับจริงๆผมยืนอยู่ในรวมในฝูงชนนั้นนะครับนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือผมเอาไอ้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยมาจากอาผม ไปช่วยถ่ายให้ช่วยถ่ายบรรยากาศนะครับแล้วผมก็เอามาลงแต่งใน story อีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ GIF โกคูชูบอลเกงกิเข้ามาอยู่ข้างบนนะครับข้างบนหัวเหมือนแบบบินอยู่ประมาณนี้นะผมก็แต่งใน story ของผมนะครับนะก็เอาลงใน story IG นะประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ร่วมชูมือกันส่งบอลเกงกิครับซึ่งเป็นภาพที่ผมบอกอบอุ่นมากๆนะครับนะแล้วก็มีคนคอสเพย์โกคูไปค่อนข้างเยอะนะครับนะโอ้โหก็เห็นแล้วผมปลื้มใจมากนะครับนะแล้วก็อันนี้นะครับแล้วคงจะเป็นผลงานของอาจารย์โทริยาม่านะครับนะที่อยู่เบื้องหลังในการคุมมังงะนะครับมังงะ dragon ball ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าอาจารย์โทริยาม่าเนี่ยแกไม่ได้เป็นคน วาดมังงะ dragon ball ซูเปอร์นะครับแล้วปกติอาจารย์โทโยทาโร่แกจะเป็นคนวาดนะครับนะไอ้มังงะเนี่ย dragon ball ซูเปอร์นะครับนะอันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นภาษาไทยมาอ่านคือต่อจากนี้ก็คงจะไม่มีอาจารย์โทริยาม่ามาคอยตรวจงานหรือว่าคุมงานเบื้องหลังของอาจารย์โทโยทาโร่ในมังงะแล้วนะครับนะเราก็ต้องทำใจแล้วก็ให้อาจารย์ไปสู่สุคตินะครับนะทั้งหมดนี้ผมก็ขอให้อาจารย์โทริยาม่าเนี่ยไปสู่สุคตินะครับนะมีความสุขกับเทพเจ้ามังกรบนสวรรค์นะแล้วก็มีความสุขกับท่านเจ้าพิภพบนดาวไคโอด้วยนะครับนะเพราะปกติคนตายจะไปอยู่ที่ดาวไคโอกับเจ้าพิภพนะครับไปฝึกไคโอเคนอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ขอให้อาจารย์โทริยาม่าบินขึ้นสู่ฟ้าอย่างสวยงามนะครับด้วยความเคารพมาฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน Dragon Soul นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเล่น Dragon Soul ด้วยความที่ว่าเป็นการไว้อาลัยอาจารย์โทยาม่านะครับนะเราจะไปหาตี raid โบลี่หรือว่า raid Perfect Cell ดีว่าวันนี้ผมมากับน้องฮอตเช่นกันนะครับน้องฮอตอยู่ไหมวะนี่น้องฮอตอยู่ในเกมด้วยนะครับก็คือไอ้บอลเกงกิในเนี้ยนะครับนะบอลเกงกิในอะไรเอ้าไอ้ฮอตเหรอเอ้าทำไมฮอตมันไม่มีชื่อวะเอ้า <laughs> ไม่ฮอตมันไม่โชว์ชื่อวะเอ้ยพลังวิเศษเนี่ยนะครับเพราะปกติเนี่ย บอลเกงกิใน map Dragon Soul เนี่ยมันราคาอยู่ที่10ล้านเซนี่นะครับซึ่งโอ้โหมันเกินไปนะครับนะเนี่ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะกะจะเข้ามาแค่ใช้บอลเกงกิอันนี้นะครับนะแต่ว่าแม่งราคา10ล้านเซนี่นะโอ้โหเจ้าของ map Dragon Soul ว่าเกินไปนะครับนะโอ้โหแม่งเอ้ยอดชูบอลเกงกิไว้ใจ <laughs> ไว้อะไรอาจารย์เลยขออภัยนะขออภัยนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาตี raid โบลี่อยู่ป่ะเดี๋ยวขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อยสิเซิร์ฟนี้เขาตี raid กันอยู่ป่าวะเดี๋ยวดูในแชทด้วยว่าซานเซลไม่เกิดเอ้ยแต่อีก1 นาทีเกิดนะครับเดี๋ยวเรามารอตีเซลดีกว่ามาอีก1 นาทีนะครับนะไปคนตัดคลิปฝากตัดออกให้หน่อยนะครับนะไปถึงตอนที่เซลเกิดเลยก็มา เอาละเซลเกิดแล้วครับผมนะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ว่าเซลดูนะครับนะเผื่ออาจจะมีคนมาเพิ่มนะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งตีเยอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเราจะได้ไปสู้กับเซลบนอวกาศนะครับไปเว้ยเพื่ออาจารย์โทริยาม่านะครับไปวันนี้พาแฟนไซตามะนะแฟนวันพันแมนอย่างน้องฮอตมาด้วยนะครับเอ้ยนี่ไงมาแล้วทุกคนแน่เห็นไหมครับกองทัพชาวไซย่าตำนานมากันแล้วนะครับมาตีบอสเซลนะครับไปแล้วก็ช่วยตีโอ้โหเดี๋ยวมันสแปมพลังใส่เดี๋ยวมา เดี๋ยวเจอ Primal Beam อะกินปากลิงบอยเอ้าเชี่ยผมไปล็อกคนนี่หว่ามันต้องล็อกเซล นี่ เซล ผมต่อยเซลไม่โดนฮะคนมันเยอะคนมันเยอะมันจะตียากแต่ก็ดีตรงที่ว่าเราจะพาเซลไปอวกาศได้นะครับนี่ไงจับเซลทุ่มจับเวียงแล้ววับมาข้างหลังเอ้ยต้องบล็อกบล็อก มันเร็วมากพลังแห่ง speed reaction นี่มันอะไรกัน ต่อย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  ต่อย Meteor Cast และ time skip time skip ต่อยไม่โดนวืดฮะทิศทางเซลล์มันเปลี่ยนไปมาออกมาปล่อยกินปากลิงฮะ Primal Beam ไอ้โดนอยู่โดนอยู่มันล็อกเป้าให้ สวยเลยมีคนปล่อยซูเปอร์โนวาด้วยนะครับใครไม่รู้ปล่อยซูเปอร์โนวาแต่เราเข้าต่อยอย่างเดียวเข้าต่อยอย่างเดียวแล้วนัวเนียมากจังหวะนี้เอาเข้าไป มาต่อยแล้วต่อยอีกต่อยเรื่อยๆต่อยเรื่อยๆต่อยเรื่อยๆจังหวะนี้บอกเลย ชื่อฮอตขึ้นละเฮ้ยมันมีคนแต่งตัวเป็นโกฮังบีทอะผมเพิ่งเห็น มีคนเป็นแต่งตัวเป็นโกฮังบีทด้วยนะครับเอาแล้วกูโดนได้ไงเนี่ยเซิร์ฟมัน ping เท่าไหร่วะ ping เด้งไป200บ้าปะเนี่ยเอ้า <laughs> ping เด้ง200จริงนะครับ นี่เดี๋ยวนะกูอยู่เซิร์ฟเอเชียหรือเซิร์ฟยุโรปวะหรือเซิร์ฟอเมริกาเนี่ยนะครับทำไม ping มันเยอะจังวะแต่ผมก็เห็นมีคนไทยพิมพ์นะแต่เซลล์มันอึดจังวะเฮ้ยมันแค่ล่าง2เอง อ้าวไม่ได้ขึ้นไปบนอวกาศฮะโอ้โหเสียดายว่ะทำไมมันไม่ได้ขึ้นไปอวกาศวะอันนี้ใครที่เล่น Dragon Soul บอกผมได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับอ๋อได้รองเท้าเซลล์นะครับแล้วเซลล์ล่าง2รองเท้าเซลล์ล่าง2แต่ผมมีไอ้รองเท้า Perfect Cell แล้วอ่ะ โอ้มี dragon ball เกิดด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เก็บ <laughs> มีคนเก็บ dragon ball ไปแล้วเดี๋ยวไปดูโบลี่นะครับเผื่อว่ามีคนตีโบลี่เอ้ยเอาเริ่มแล้วไปลุยไปครับรวมตัวคนไทยนะครับแล้วลุย raid โบลี่เว้ยเพื่ออาจารย์โทริยาม่านะครับแล้วผมเพื่ออาจารย์โทริยาม่าไปลุยเอ้ยแล้วมันอ๋อแอนิเมชันมันค้างครับมันเป็นท่าแบ็กโกคูครับอ๋อมันเป็นออร่า drop จากแบ็กโกคูใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยบอลเชี่ยผมลืมบล็อกอ๋อแต่ไม่โดนมันปาโบลี่มันปาอุ้ยบอลคนอื่นนี่หว่า โอ้ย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 ไอ้ skill นี้บินไม่ได้ครับ skill ฮาคิราชันเราต้องหลบที่พื้นเอ้ยเนี่ยหายบินได้ละ ปล่อยกินปากลิงก่อนนะ นี่พลังนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะไอ้พลังอะไรวะพลังขึ้นเต่าเทพเจ้า God คาเมคาเมฮ่า ปล่อยไปเลยโดนนะครับโดนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนปิด PVP อยู่อุ้ย แต่ skill นี้ผมบอกไม่ทันว่ะโอ้แล้วมันโดนตันนานด้วยมัน ping เท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ping 200เกินไปว่ะ มันเซิร์ฟเขตไหนวะผมไม่รู้ว่ะ นั่นอะไรฮะสายฟ้าโอ้โหไม่โดนว่ะแอนิเมชันมันค้างอ่ะคือถ้าเกิดคนมีไอ้ท่าซามัสแต่มันจะ warp ไปที่อื่นนะแต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยมันจะค้างอยู่ตรงนี้นะครับใช่ป่ะฮอตประมาณนี้
ใช่ใช่
ต้องคอยปล่อยสแปมพลังนี่แหละนะถ้าเกิดคนมีแบ็กโกคูคือมันจะเข้าไปช่วยต่อยไม่ได้นะเพราะว่า เหมือนแบบแอนิเมชันมันบังแล้วชิบหายแล้วไงแม่งปล่อยฮาคิราชันนะครับเดี๋ยววิ่งหลบก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยบล็อก กูแตก แต่ไม่เป็นไรครับมีโควต้าอยู่โอ้ย skill อิลูเมียป่ะเนี่ยแม่ง ไอ้เย้ยปล่อยโคตรกว้างโอเคตอนนี้ มิติถูกเปิดแล้วนะครับนะบิดเบือนมิติมาละ เราแหวกมิติเข้าไปเราเข้าไปต่อ เข้าไปตีเคลกับคาลิฟูล่านะครับนะเป็นพี่น้องชาวไซย่าจากจักรวาลที่6นะครับซึ่งไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับโบลี่นะครับแต่ว่าเคลอ่ะเป็นอุ้ยอุ้ยเชียบล็อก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 เคลอ่ะเป็นไอ้นี่นะครับเป็นชาวไอซูเปอร์ไซย่าตำนานได้เหมือนโบลี่เลยนะครับในตามเนื้อเรื่องจักรวาลที่6นะมันเคยเปิดในช่วง dragon ball ซูเปอร์ตอนศึกประชันพลังนะครับ ทั้ง12จักรวาลเนี่ยซูเปอร์โนวาใครไม่รู้ซูเปอร์โนวาผู้เล่นแหละนะครับแต่กูระแวงไว้ก่อนเพราะว่าไอ้เคลกับคาลิฟูล่ามันก็ตีแรงเหมือนกันนะ ตอนนี้คือต้องจัดการเคลก่อนเคลอ่ะตีง่ายกว่าเห็นเขาบอกมาอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ดิคาลิฟูล่าตีง่ายกว่าเคลนะครับ ถ้าไอ้เคลต้องเก็บไว้ที่หลัง ให้ผมตีคาลิฟูล่าก่อนช่วยกันตีช่วยกันตี เฮ้ยบล็อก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  ไปทำสคริปต์ฮิตโตะต่อยเลยเพื่อนทำสคริปต์ให้ โอ้ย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 เชียผมบล็อกก่อนผมบล็อกก่อน นั่นแหละโดนตายครับมาเหลือเคียวตัวเดียวเหลือเคียวตัวเดียวก็ประมาทไม่ได้ครับเดี๋ยวเลือดเหลือแค่นี้ผมน่าจะโดนต่อยไม่กี่ทีตายนะเดี๋ยวต้องออกมานิดนึงเหรอ คอยสแปมกลิ่นปากลิงนะครับ เดี๋ยวนะคนที่ใช้แบ็กโกคูตายแล้วเหรอ เชียร์แล้วไงครับ ไม่เป็นไรต้องเล่นใจเย็นว่ะอุ้ยฮอตอย่าตายนะฮอตอย่าตายนะขอร้องฮอตอย่าตาย ฮอตอย่าตายนะเว้ย
มีจุกเลือดอยู่
จุกไว้จุกไว้จุกไว้เดี๋ยวพี่ปล่อยพลังใส่มันก่อน เชี่ยเดี๋ยวต้องจริงจังแล้วนะคนแบกตายแล้วเดี๋ยว โอ้โหโอ้เพื่อนนายล่อเราปล่อยพลังขึ้นเต่าไม่โดนเลยเพื่อน อยู่นิ่งได้ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโดนอยู่สวย ถ้าเป็นเป้านิ่งก็โดนอยู่นะครับ <laughs> ต้องเล่นสแปมนะครับเล่นสเต็ปลูอีรันเนอร์แบบ Blox Fruits <laughs> <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ยแล้วทำไมมันอยู่ดีมันตึงวะ โอ้ย มาหากูเหรอนี่ไงมากินปากลิงเหรอหลบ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  ไปเลยเคลนี่เอาไปกินนะครับ โดนไหมโดนอุ้ยเหลือ60,000 60,000 60,000เอาไว้ไกลเว้ยโดนมาอู้ไม่โดนเอ้ย 800 800เออตายสวยได้แล้ววะโอ้ได้เข็มขัดของน้องเคลนะครับน้องเคลจากไอชาวไซย่าจากวันที่6โอเคครับ
800 800 800
combo คนไทยโอ้โหเพื่ออาจารย์โทริยามะ <laughs> กว่าจะตายแม่งแล้วคนแบกคือคนแบกตายเพราะที่ใช้พลังไอ้แบ็กโกคูอ่ะ
ใช่แม่งตายไปก่อน
โหจบเลยครับแม่งเอ้ยแล้วเราตกอยู่ลำบากกว่าจะจบนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะก็ Rest in Peace นะอากิระโทริยามะนะครับนะขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์โทริยามะไปสู่สุคติ dragon ball ต่อจากนี้ก็อาจารย์โทโยทาโร่ก็คงจะสานต่อนะครับนะก็จะออกมาดีหรือไม่ดีนะผลงานใน dragon ball ในอนาคตก็ต้องรอติดตามดูอีกทีนึงว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับนะแต่ก็หวังว่าขอให้ออกมาดีนะครับนะถึงไม่มีอาจารย์โทริยามะอยู่แล้วผมก็ขอให้อาจารย์โทโยทาโร่แกทำออกมาให้เต็มที่นะครับนะแล้วก็เป็น dragon ball ในเนื้อเรื่องใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับขอให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับนะเรื่องราวในอนาคตของ dragon ball ก็รอติดตามดูอีกทีนึงนะครับนะว่าจะออกมาดีไหมนะครับแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับฮอตบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากฮอต
บ๊ายบายครับผม
โอเคครับบ๊ายบายครับ